ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
เฮาบ่เฮ็ดอ่าครับ ครับบุญเพิ่นหลายครับแม่ครูขนาดลูกหลานเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับสิไปได้คือเพิ่นบ่ได้ดอกครับบุญไผบุญมันครับ ครับผมอ่าเฮาก็สะสมบุญไปเรื่อยๆการทำบุญนะแม่เฮ็ดมื้อใดมันก็บ่สายนะครับทำความชั่วเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดความดีมันไปเรื่อยๆอืม ก็คือเห็นว่ามาดามไงมาดามเตียงเพิ่นสามแสนแตกที่เพิ่นว่าอ่างวดเพิ่นที่ผ่านมาแต่ว่ามาดามเลี้ยง ไปมักเข้าเกียรติหลายว่าซั่นเกียรติเก่า ว่าปูฟันทุ่งให้มักหลายซั่นเรื่องสิบเก้าอ่าว่าเป็นหยังงวดสิมาเอาไหม คือมาดามหวกเหมือนกันโอ้มานอยู่ที่เพิ่นว่าอืม
วันเสร็จแล้วครับ
อีกต้นนั้นปล่อยกันมาเสียอีกกรรมหอนมาถึงแล้ว พระเอกหนุ่มรูปหล่อ
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได มือนี้หูแก่ใจถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่ อยากถามความในว่าเป็นจังไดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากบอกคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายวอนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา คันเจ้าอยากฮู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังได ถามใจตัวเอง
ไอ้เดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสางความจริงสิ่งไม่ตาย บอกว่าฮัก แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใด อายก็ยอมพลีกายถ้าคนของใจที่อายตามมา
น้องขอตอบว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเบอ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 จะเป็นย้อนหยังต้องถามน้องแน่อาการแบบนี้มันคืออิหยัง
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมี ใจ
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจที่อายชีพสลายขอบอกความใน ตายกะสางสตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรัก
เตรียมตัวเตรียมตัว
บ่ตัวติอาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงไอชีพสลายเขาบอกความในถึงตายกะสางสตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวหวั่น
อ่าต้นเงินเอาไปบ้างเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอ่า ครับแม่ต้นเงินไปบ้างเลยนะครับ
เอาต้นไปบ้างก่อนมาเนี่ย
ต้นเงินเอาไปบ้าง อ่า
บ้านไปห้างต่อเยี่ยมเอาเพลงนี้ต่อกันเลย
อ้าว ร่วมกันบัดเป็นกลุ่มก้อน เฮ็ด คือหมูเฮ็ดปัวไก่น้อยนี่ไหม
เตรียมตัวเตรียมตัว
เอาเอาแขนแขนเนาะมันนี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายยิ้มแล้วมันหลอดตรงนี้ โอ้ยถ้าเราไปร้อยถ้าเราแบงร้อยเอาได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได เมื่อนี้หูแก่ใจถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่ อยากถามความในว่าเป็นจังไดคิดคือกันบ่
โอ้ได้คุณเต็มถุงเลยมาเนี่ย
บางทีอายอยากขอความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายวอนเว้า
ได้หลายวันไม่ไงเต็มถุงเสียเลยมาเนี่ย
สิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา
มาเนี่ยเอา ได้ครับ
คันเจ้าอยาก
ผู้ใดผู้ใดเนี่ยยกมือขึ้น
ถามอยู่ตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังได
ได้ทุกคนเนาะ
ถามใจตั
เขาแถวนะครับเขาแถวเขาแถวงามเลยแบบเด้อ
วเอง
ไอ้เดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสาง ความจริงเป็นจริงไม่ตาย บอกว่า แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใด
โอ้ แถวสวยงามนะครับในครับน้ำพริกปลาร้านะครับแม่ผู้หอมหวนเฮาครับ
อายก็ยอมหนีไกลและคนเข้าใจที่อายตามมา
แซ่บๆแล้วแม่เด้อแล้วครับยองอยู่เด้
น้องขอบอกว่า วันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเบอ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 จะเป็นย้อนยัง
เฮ้ย โอ้ได้คนละสองกับปุกเลยแม่งดา
ตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคืออีหยัง
น้ำพริกตาแดง ครับ
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ตัวติอาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้
ครับเฮาได้ทำลงทานแล้วนะแม่เนาะกาไปถวายต้นผ้าป่าน้ำกันไปรุ่นยอดน้ำกันนะครับเด้อ
ได้มาพบเจ้า นี่คือยารักษาแผลใจถึงไอชีพสลาย
ครับได้กินปลาร้าแม่คู่หอมหวนน้ำปลา ของปูตาแล้วครับให้โชคๆมันๆนะแม่เด้อครับเจ็บแอวอยู่ไก่เศร้า
ขอบอกว่าไกลถึงอายกัดสาง หน้าตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอก็แค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
เจ็บขาอยู่ไก่เศร้า อ่าเฮ้ อ่าผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ไก่เวทหนี้เวทสินเด้องวดเนี่ย
คันอายจริงใจ ตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรา
อ่านางรำมาเข้าแถวสั่นนางรำ
แฟนกันจนชีพสลาย
ครับอาจัดไปแม่ขั้วพนไปเด้อครับแม่ขั้วมีจะกด
ไม่วายรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไทยบ้านหลุมเต่าเฮามีแต่พวกจบจบงามงาม อ่า นางสาวประไพนางสาวเตียงเขาแถว
บ่ตัวติอาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดจังไหนเอาเฮ็ดจังไหนเอาเขาจะได้หลายปุกสวัสดีค่ะโอ้
ได้มาพบเจ้า นี่คือยารักษาแผลใจถึงไอชีพสลายขอบอกว่าไกลถึงอายกัดนางหน้าตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอก็แค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังที่มาขวางกัน
โอ้ แม่ประไพนะครับนี่กับมาดามเตียงครับผม อ่า เฮ้ย เฮ้ย อ่าต่อไปครับเป็นมาดามหัว ครับผม
คันอายจริงใจ
กับมาดามแดง
ตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่วายรัก
มาดามเลี้ยงใช่ไหม ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ถ้าลูกน้องไปเจิมด้วย
ตติยัมปิมะยังพันเต
วิสุงวิสุงรัตนาชายะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธรรมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมสุมิจฉา สุ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
คัมหากัง
คัมหากัง
ทีคลตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
พร้อม
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ซึ่งมีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
บุตรหลานและญาติมิตร
บุตรหลานและญาติมิตร
ครูประชาอาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรีบุตรา
บุตรีบุตรา
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เป็นต้น
เป็นต้น
ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
ตกทุกข์อยู่
ตกทุกข์อยู่
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้ว
ถ้าถึงสุขแล้ว
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
อย่าไม่บ่ได้ส่งรู้
ซกดูเลยแม่พ่อ
ต้องโชคดูเลย
เสียงเสียงคือได้ล่ะ
เสียงใดอยู่
เสียงใดเสียงใด
เสียงเอาอยู่ เป็นแบบคือเรียกไปไหนอยู่
เออ แต่ในวัดใหญ่เลยพ่อ
ก็เป็นตะไคร้
ต้นนี่ไหม
ทุกอย่าง
ลงมายังมาแล้ว
ได้เลขแล้ว เก้าศูนย์ได้เก้าศูนย์เลยไหม
ครับที่นะครับผู้จับเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปกับแบบเดียวนะครับเด้อ
หกศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ครับโอ้สวยงามครับสวยงามเป็นตัวที่แม่ผู้คนบาเป็นเสี่ยวตั้งแต่ตองวัดปุระ
เฮียเฮียเหรอ
หกศูนย์ศูนย์
สาธุสาธุ
เก้าศูนย์ อ่ะข้างหน้ากระแมนข้างหลังกระแมนกลับหัวกลับท้ายเอารถ
เอวังเอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิทังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวา ทันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ เอาว่า
ละข้างละข้าง
สังฆมิสุปฏิทิตาทิ หิตายะสาธานาโสอุปกปปติโสยติธรรม จะอายัมมิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุราราปาลัญจะภิกขุนามานุปาทินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอนาภคันติภวตุสัพพมังคลังราคัน ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
สาธุสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โภ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อย่าลืมออห่อเด้อ
อย่าลืม
อ๋อเด้อ
เอาหัวคือศูนย์
แม่ครูเลขไทยยอดผ้าป่าเท่าไหร่ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์โอ้
หก
หกศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์
หกศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ
เพราะว่าวันก่อนล่ะมาว่าอยู่นี่ล่ะสิบหกอย่าลืมสิบหกสิบเก้าเด้อแม่
ครับผม
เพราะว่าพระกับตาบัดเนียนร่วมกันในหกสิบเอ็ด
ครับผม
ก็เลยว่าอย่าลืมสิบหกสิบเก้า
ครับ
ประเด็นกับหกศูนย์ผู้ว่ายันยันหลงซื้อแตะเก้าศูนย์นะ
เก้าศูนย์เนี่ย
สาธุสาธุครับ
เก้าศูนย์
ขอความบุญแล้วก็เด้ออยากความ
จ้าแม่จ้า จ้าแม่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บัวเมียแล้วเสียไปเบิ่งอันนั้น
โอ้ยถ่ายรูป
เด้อ
โอ้โห เป็นตัวได้อยู่นะ เลขเก้าสิบเก้าสิบ อายุเก้าสิบอีก ว้าวัน วันอายุเก้าสิบอีก เก้าสิบปี แม่อายุเก้าสิบปี
นั่น เก้าสิบล่าง
ป้าเก้าสิบ
หกศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะครับเด้อ หกศูนย์ศูนย์เก้าครับผม ครับผมสำหรับยอดตัวท้ายนะครับก็คือเก้าศูนย์ มักกะตามคันว่ามักกะพานครับทั้งช่องเป็นแทนนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับอ่ะมืออื่นนะครับมืออื่นก็จะเป็นอ่า งานบวชนะครับงานบวชของหมอลำจอยรอยเอ็ดนะครับ งานบวชของหมอลำจอยรอยเอ็ด อ่าแล้ววันที่เก้านะครับมืออื่นเป็นมือห่มมือวันที่เก้าก็เป็นมืออ่าบวชนะครับของหมอลำจอยรอยเอ็ดที่วัดบวชที่วัดบ้านสำพาวนะครับตำบลสำพาว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับวัดวัดหนองบงนี่เนาะมาแตงโม ครับวัดหนองบง
ซื้อวัดสำเภาอะไรอยู่